ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เจี๊ยบจะชวนมาทำดอกไม้ธูปเทียนกระทงค่ะ จากกระดาษสานะคะ จากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราทำกระทงกันแบบนี้นะคะ กระทงกันแบบนี้ไปแล้วเนาะ ในคลิปนี้นะคะ เจี๊ยบจะชวนมาทำเป็นธูปเทียนค่ะ ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ที่ติดกระทงนะคะ ที่ใช้ติดกับกระทง เพื่อสำหรับเตรียมในเทศกาลวันลอยกระทงที่ใกล้จะมาถึงนะคะ แบบนี้นะคะ ดอกไม้ธูปเทียนกระทงค่ะ จะมีอยู่หลายแบบนะคะ กุหลาบก็จะมีอยู่หลายแบบ แต่วันนี้เราจะทำแบบที่1กันก่อนค่ะ คือแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แบบที่1นะคะ เป็นกุหลาบค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรา จะทำการต่อก้านเทียนนะคะ ให้ยาวขึ้นนะคะ เทียนเราจะใช้เบอร์อะไรก็ได้แล้วแต่เราจะ ชอบนะคะ ว่าจะเล่มเล็กเล่มใหญ่นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ธูปนะคะ เราจะใช้ก้านยาวหรือก้านสั้นก็ได้นะคะ เราทำการเอามัดรวมกันแบบนี้นะคะ เอารวมกันแบบนี้นะคะ รวบรวมกันแบบนี้ โดยใช้ paper tape นะคะ หรือจะเป็น ฟลอราเทป ก็ได้นะคะ อันนี้เจี๊ยบรวมก้านธูปก่อนนะคะ รวมก้านธูป เอารวมแบบนี้ค่ะ โดยใช้เป็น paper tape นะคะ ติดกาวเล็กน้อยค่ะ เป็นกาวที่ใช้ทำดอกไม้นะคะ ติดรวมกันได้แบบนี้นะคะ ส่วนเทียนนะคะ เราก็จะรวมเลยค่ะ โดยที่ ใช้แบบนี้นะคะ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นแบบนี้ ความสั้นยาวแล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่เราเลยค่ะ ว่าเราจะ ใช้ก้านสั้นก้านยาวมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราตัดออกได้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามันยาวเกินไปนะคะ เราสามารถตัดออกได้ค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อเลยค่ะ ต่อเทียนนะคะ ต่อเทียน เพื่อให้ปักได้ง่ายๆนะคะ เพื่อให้ปักในกระทงได้ง่ายๆค่ะ แบบนี้ค่ะ พันลงมาเลยนะคะ พันลงมายาวพอสมควรนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้ายาวเกินไป เราสามารถที่จะตัดออกทีหลังได้นะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราต่อเสร็จแล้วนะคะ ต่อไป เราจะเริ่มทำกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ลักษณะกลีบเป็นแบบนี้ค่ะ สอดกลีบเข้าไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆจับดึงค่ะ ลักษณะของกลีบกุหลาบแบบนี้นะคะ จะมี5แฉกเราจะใช้ส่วนเราจะทำแบบตูมหรือแบบบานก็ได้นะคะ ส่วนแบบดอกแบบบานนะคะ แบบบานเราจะใช้ทั้งหมดอยู่5ชั้นหรือ5กลีบนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ 5กลีบนะคะ ถ้าตูมเราจะใช้ 1-2 ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะให้ดอกบานแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนลักษณะการเข้าเป็นกุหลาบนะคะ ติดกาวค่ะ ติดกาวตรงโคนนะคะ แล้วก็หุ้มดอกขึ้นไปเลยค่ะ จับกลีบดอกขึ้นไปนะคะ แบบนี้นะคะ จะใช้กาวใช้ทำดอกไม้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครต้องการความรวดเร็วสะดวกรวดเร็วนะคะ เพื่อให้เขาเซ็ตตัวได้ไวแห้งไวก็จะใช้ปืนกาวก็ได้ค่ะ นะคะ ถ้าใครพอมีเวลาจะใช้เป็นกาวที่เราใช้ทำดอกไม้ก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ ตูมชั้นที่1ค่ะ อันนี้คือตูมลักษณะตูมชั้นที่1นะคะ เดี๋ยวตัวเทียนเนาะเราจะทำเป็นดอกบานค่ะ ตัวธูปแบบธูปนะคะ ธูปเราจะทำเป็นดอกตูมค่ะ นะคะ แบบนี้นะคะ ทากาวนะคะ ทากาวหรือ ถ้าใช้ปืนกาวก็หยดปืนกาวได้เลยค่ะ โดยโคนรอบๆนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ อย่าลืมการสับหว่างนะคะ รอยต่อของชั้นนี้นะคะ ชั้นที่1ให้มันกึ่งกลางของชั้นที่2ค่ะ มันจะได้สับหว่างแล้วก็วนกลีบสวยงามนะคะ เหมือนธรรมชาติดอกกุหลาบนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบที่จะทำเป็นลักษณะดอกตูม แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ ดอกตูมนะคะ ถ้าแค่นี้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าทำดอกบานเราก็จะใช้ทั้งหมดอยู่5ชั้นค่ะ แต่ถ้าใครจะทำดอกตูมแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่กลีบเลี้ยงได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นดอกบานก่อนเนาะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ทากาวค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ อย่าลืมการสับหว่างนะคะ ถ้าใครอยากได้ดอกแย้ม แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ ถ้าเป็นดอกแย้มนะคะ แบบนี้นะคะ ดอกแย้ม3ชั้นเนาะ ถ้าบานสุดก็จะได้อยู่5ชั้นค่ะ กลีบที่4นะคะ กลีบที่4เราจะทำลักษณะ เราจะใช้กลีบคือลักษณะคว่ำลงแบบนี้นะคะ เมื่อกี้1 2 3คือจะหงายกลีบนะคะ แต้มกาวลงไปเลยค่ะ แต้มกาวตรงโคนนะคะ ตรงโคนกลีบค่ะ ดันกลีบขึ้นไปค่ะ อย่าลืมการสับหว่างนะคะ แบบนี้นะคะ ดันกลีบค่ะ ดันเล็กน้อยนะคะ ดันกลีบเล็กน้อยค่ะ แบบนี้นะคะ กลีบที่5เราก็ ลักษณะคว่ำกลีบลงมาแบบนี้นะคะ อย่าลืมการสับหว่างนะคะ อย่าลืมการสับหว่างค่ะ จะทำให้ดอกดูพริ้วสวยงามเสมือนดอกกุหลาบจริงๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ได้แล้วนะคะ ดอกบานเราใช้ทั้งหมดอยู่5ชั้นค่ะ อย่าลืมการสับหว่างนะคะ อย่าลืมการสับหว่างนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะติดกลีบเลี้ยงนะคะ เพื่อให้งาน เหมือนจริง สวยเหมือนจริงนะคะ แบบนี้นะคะ เราอาจจะใช้กาว ที่ใช้ทำดอกไม้ก็ได้ค่ะ นะคะ เพราะว่าปืนกาวระวังโดนมือนะคะ ระวังโดนมือแล้วก็จะร้อนมากค่ะ แบบนี้นะคะ แต้มกาวนิดเดียวค่ะ ถ้าลักษณะแต้มนิดเดียวเราไม่ต้องใช้ปืนกาวก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราได้แล้วค่ะ เป็นลักษณะดอกบานค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะติดใบเพื่อให้ ลายดูสวยงามนะคะ แบบนี้ค่ะ ใบกุหลาบนะคะ ติดใบกุหลาบค่ะ พันก้านนะคะ พันก้านนะคะ ถ้าหากว่าก้านยาวไปเราสามารถที่จะตัดได้นะคะ ตัดตรงนี้ได้ ถ้าเราไปปักในกระทงแล้วอะค่ะ มันยาวไปนะคะ เราก็สามารถที่จะตัดออกได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตัดได้นะคะ แบบนี้เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้เทียนนะคะ เป็นเทียนที่ใช้ปักกระทงค่ะ ที่ใช้ปักกระทงสวยงามมากนะคะ เป็นกุหลาบ มีใบกุหลาบนะคะ ตัวเทียนเราจะทำเป็นดอกบานนะคะ พอธูปนะคะ พอเป็นธูป เมื่อกี้เราต่อธูปเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เนาะ เรารวมธูปเป็นแบบนี้ ขอโทษค่ะ ไม่ได้ต่อนะคะ แบบรวมแบบนี้นะคะ ก็ทำการ เหมือนเดิมเลยค่ะ การเข้าดอกนะคะ เข้าดอกเหมือนเดิมค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ เราจะรวบรวมธูปเข้าด้วยกันเลยนะคะ 3 ดอกเข้าด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็ทำ เป็นลักษณะกุหลาบเหมือนกันค่ะ แต่ตัวธูปเราจะทำเป็นตูม2ชั้นนะคะ เราจะใช้กลีบแค่2ชั้นค่ะ หรือถ้าดอก ที่ใช้เทียนนะคะ ตรงเทียนเนี่ยเราจะทำเป็นตูมก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ตูมเราจะใช้อยู่2ชั้นค่ะ แบบนี้นะคะ หรือถ้าหากว่าใครบอกว่าตูมอันเล็กอันเล็กๆ ชั้นเดียวก็ได้นะคะ ชั้นเดียวแบบน่ารักน่ารักเล็กๆก็ได้นะคะ ดอกไม่ใหญ่มาก แล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ดอกตูมเราจะใช้ 1-2 ชั้นแล้วแต่เลยค่ะ ได้เลยนะคะ แค่นี้นะคะ ดอกตูมได้แล้วค่ะ เพิ่มกลีบเลี้ยงเข้าไปนิดนึงนะคะ เพิ่มกลีบเลี้ยงเข้าไปเนี่ยค่ะ มันเล็กนะคะ ถ้าเราใช้ปืนกาวต้องระมัดระวังนะคะ แบบนี้ค่ะ ต้องระวังค่ะ เพราะว่ามันเล็กเนาะ เราอาจจะใช้กาวนะคะ เราอาจจะใช้กาวแต้มนิดเดียวค่ะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ ทำไม่ยากเลยนะคะ ทำไม่ยากเลย ดอกไม้ธูปเทียนกระทงค่ะ แบบนี้นะคะ ดอกไม้ธูปเทียนกระทง อันนี้คือแบบที่1ค่ะ แบบที่1นะคะ จะเป็นกุหลาบค่ะ เป็นกุหลาบ นะคะ ที่ใช้ปักในกระทงนะคะ เป็นกุหลาบแบบนี้ค่ะ แล้วก็ติดใบ1ใบให้สวยงามนะคะ อันนี้ดอกตูมนะคะ อันนี้ดอกบานค่ะ แล้วแต่ว่าเราชอบบานหรือตูมนะคะ ทำได้ทั้งหมดเลยนะคะ ความสั้นยาวเพิ่มได้นะคะ ตัดได้ค่ะ ถ้าธูปเราใช้อยากใช้ธูปยาวก็ได้นะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่ายาวไปเราตัดออกได้ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ธูปเทียน กระทงนะคะ ดอกกุหลาบธูปเทียนกระทงจากกระดาษสานะคะ ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แบบนี้ค่ะ ดอกไม้ธูปเทียน ใช้ติดกับกระทงนะคะ เป็นกุหลาบนะคะ กุหลาบธูปเทียนค่ะ แบบนี้ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ